สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับเนาะมาจัดเกมนี้สักหน่อยท่านผู้ชมเจ้าลิงนะครับเนาะซึนหงอคงไซอิ๋วครับผม มาลุยกันทุนสามพันท่านผู้ชมทุนสามพันไล่ไปเก้าสิบเลยครับเนาะไล่เก้าสิบเทอร์โบครับผมไป ยาวๆไปครับผมห้าสิบรอบนะครับเนาะ ดูหน่อยดิดูหน่อยนี้มันโอ้โหเกมนี้ถ้าแตกแตกหนักเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะต้องทองลุ้นทองอ่ะ แล้ว scatter ก็เหมือนจะเข้าง่ายด้วยนะเกมนี้ เข้าง่ายเบ้าก็มีนะเกมนี้ ไปครับผมเราก็ไปเรื่อยๆผมลุ้นไปเรื่อยๆสวยหนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะหนึ่งห้าศูนย์จัดไป ก็น่าจะช่วงนี้ก็น่าจะไปอัญเชิญพระไตรปิฎกสวดมนต์เย็นนะครับ <laughs> จัดไปครับผมรัวๆไปห้าเก้าสิบ แจ๋วผมร้อยแปดสิบ จัดไปร้อยยี่สิบ ก็เต็มลำดิโอ้โหไม่เต็มว่ะ เฮ้ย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  scatter มาคู่อย่างเดียวเลย scatter มาคู่อย่างเดียวเลยครับผม มาร้อยยี่สิบ มา scatter โอ้ยอหย่างมันเป็นอีหยังมากับ scatter มาแทบทุกรอบแต่ไม่ลงครบนะท่านผู้ชมดูดิ scatter เข้าทุกรอบนะ อ้าวมาดิครับมาดิครับ ยังไงยังไงยังไงอย่าเลยอย่าเลยขอร้องขอร้องสวยงามเออ จัดไปครับผมเบาๆไปครับเนาะอันนี้ก็อยู่ใน bet เก้าสิบนะครับเนาะเก้าสิบเข้าโบนัสไป โอเค ลุยไปลุยไปลุ้นดูหน่อยดิว่ามันจะทองอ้าวมาดีว่า ลุ้นดูหน่อยดิว่าจะทองกี่ตัวถ้าทองสี่ตัวนี้แตกทุกแตกทุกช็อตแน่นอน สวยครับผม ทองไปหนึ่งตัวเรียบร้อยครับผมสำเร็จไปหนึ่งตัว ถ้าเกิดมันเต็มหลอดมันก็จะบวก free spin เพิ่มให้เราอีกครั้งละสองนะครับเนาะ อ่ะห้าร้อยสวยครับผม ตามทุนคืนตามทุนก่อนเลยครับผมประเด็นแรกเลยตอนนี้อยู่พันสองทุนเรามาสามพันครับยังขาดทุนอยู่ <laughs> ยังขาดทุนอยู่ สะสมไปเรียบร้อยผมมาทองสองตัวผมใส่อยู่ไปหนึ่งตัว เหลือไอ้อะไรวะเนี่ยหมูตอนนี้จะทองไหมครับเนี่ย เออมาบางนี้เท่าไหร่เอ่ยห้าร้อย โอ้โหมันเบามากเลยมันไม่ขึ้นรางวัลนะโยมถ้ามันแตกหนักมันจะขึ้นรางวัลเลยรางวัลก้อนโต ไม่ขึ้นเลยว่ะ อืม ร้อยห้าสิบดูดิโอ้ยเบาเกินวายไม่ลงด้วย วายไม่ลงด้วย อือหือไม่มีวายเลยครับผม อ้าวได้อยู่บ้างนี้หนึ่งพัน ได้ทุนคืนครับผม อืมร้อยเก้าสิบแปด โอ้โหยอมใจวายไม่ลงเลยผมไม่มาเลยวาย โอ้โหแล้วสองรอบไม่น่าทันว่ะวายไม่น่ามาทัน โอ้โห อย่างมาเรียบร้อยเลย หนักๆหน่อยมา โอ้ยสองร้อยอ่ะโอเคผมได้แค่ไหนก็ต้องเอาแค่นั้นนะครับเนาะยังดีแล้วนะครับเนาะที่ได้กำไรมาเข้าโบนัสไปก็ได้มาสี่พันสองร้อยเก้าสิบนะครับเนาะอ่ะ ลุ้นต่อไปครับผมมาเพิ่ม bet แล้วกันผู้ชม ขอจัดหนักๆแล้วกันมาจัดหนักๆแล้วกันมาไปครับผมลุ้นต่อไป ร้อยห้าสิบนะครับเนาะจัด bet ร้อยห้าสิบไปเลยครับผมสับ scope นะครับเราสับ scope เองนะครับเนาะ ดูดิสี่พันมันจะพอได้ไหม อย่าหมดก่อนกันแล้วกัน scatter ว่ายังไงมาหน่อยดีมาหน่อยดี เอ้ยมาไหม โอ้โห แล้ววายมันทำเหมือน scatter มากเลยท่านผู้ชมดูดิสีเหมือนกันเป๊ะเลย สองร้อย scatter มาทุกรอบเลยแต่ไม่ลงมาไม่ครบ ร้อยห้าสิบขอสักรอบมา scatter อืมพันห้าสวย มาร้อยหกสิบ อืมเออเออยาวไปยาวไปเออโอ้ยยาวแบบนี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับผม เอาสามร้อย เล็มๆไปก่อน <laughs> ค่อยๆเล็มๆไปก่อน โอ้ยเล็มไปเล็มมาก็เหมือนจะเค็มแล้วผู้ชม เล็มไปเล็มมาเหมือนจะเค็มครับผม โอ้ยยังวะ ยาวเหมือนทางรถไฟเลยผู้ชมเอานี้ยังไง ขอหน่อยมา scatter ร้อยสิบสักดอกมาสักดอกมาสักดอกมาเรียบร้อยครับผมจัดไปสี่ร้อยมาแล้วเออ ร้อยห้าสิบจัดมาหนึ่งทีสวย โอ้ยแล้วเราเหลือทุนอยู่สองพันห้าร้อยผู้ชมมา รอบนี้หนีเลยครับผมถ้ากำไรเยอะหนีเลย ขอบายเน้นๆหน่อยมาสวยครับผมเต็มหลอดไปหนึ่งที อ่าไปก่อนเลยไปเข้าวัดก่อนเลยครับผมไปหนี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 อ่ะใส่อิ๋วมาแทน สามร้อยมาเน้นๆหน่อยมา อือเต็มหลอดโอ้โหมาเร็วมากเลยท่านผู้ชมรอบนี้มาเร็วมากเลย เออมาดีครับมาดีครับมาดีครับบึ้มก็ไปดีหนึ่งทีโอ้โหเต็มจอครับผมภาคนี้ โอ้โหอยู่ได้สามหกร้อยสามสิบเน้นๆไป นานๆทีเล่นก็พอได้นะท่านผู้ชมนะเกมนี้นะครับเนาะถ้าเกมจับง่ายๆเลยถ้าเกิดเป็นเกมพวกอย่างว่าพวกคีโออะไรไม่แตะก็มาบนตามเกมนี้ท่านผู้ชม ล่ามันทุกเกมเลยนะครับใน PG เพราะว่าผมเล่นครบทุกเกมแล้วนะ อ่าสามห้าร้อยสามสิบโอเค โอ้ยอยู่เจ็ดพันก็อยู่ได้ท่านผู้ชมนะทุนเราสามพันนะครับเนาะกำไรสี่พัน เหตุผลที่นำทุนมาเยอะก็คือว่ามันจะตามกำไรไงท่านผู้ชม สมมติทุนสามพันแล้วก็ได้กำไรสามพันถ้าเกิดทุนร้อยหนึ่งก็ได้กำไรร้อยหนึ่งประมาณนี้นะครับเนาะ ผมเลยชอบมาประมาณนี้ครับสามพันกำไรสามพันก็โอเค ตอนนี้กำไรก็ปาไปเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยโอ้ยกำไรปาไปห้าพันแล้วผมตอนนี้ แล้ววายไม่ลงอีกท่านผู้ชม มันมาหยุดอยู่ตรงเจ้าหมูตอนอย่างเดียวเลยวายไม่ลงเลย โอ้โหอ่ะโอเคผมไม่เป็นไรผมได้มาเจ็ดพันก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับเนาะ โอ้ยอ่ะเท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้ยทุนสามพันมาอยู่โอ้ยเกือบหมื่นเหลือสองร้อยจะครบหมื่น โอ้โหอ่ะทุนสามพันแตกหมื่นก็เอาแล้วท่านผู้ชมเก้าพันกว่าเกือบหมื่นนะครับเนาะอ่ะก็ไม่ไปแล้วกันเนาะก็หนีเลยนะครับเนาะได้แล้วก็หนีอย่าไปต่อครับผมเดี๋ยวโดนดูนะครับเนาะอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไปสวัสดีครับ